ให้ทำไงไม่ได้อ่านเลย
ก็ มึงเคยดูซีรีส์ปะล่ะ
ไม่เคยครับ
มันจะมี
นั่นแหละ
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 มันจะมี
เดี๋ยวก่อน
ผมดูช่องเขาบ่อยมากเลยอะดานี้
เฮ้ย
Anyway, imagine you subscribe to me on YouTube channel. That would be crazy haha unless
ผม sub ไปแล้วดานี้ผม sub คุณไปแล้ว แล้วเกมแม่งโหลดเร็วมากอะ2 วิมาแล้วอะ
ก็มันทำใน Unity อ่ะ
ใช่เขาน่าจะ ใช้ asset เดิมกับของที่ทำมัดมั้ง
จริง
<laughs> เสียงเพลง
ไอ ห้องนี่ไงกดไฟล์เกมแล้วกดไอห้องนั่นน่ะ Thailand only ไอสัตว์ เจอป่ะ
ไทยครับ
อ่า
Thailand only ไอสัตว์
joining อยู่นั่นแหละแม่งไม่เข้าสักที
อืม สรุปแม่งทำเกมไว้แต่ลืมทำเซิร์ฟเวอร์
ไม่มีทางดานนี้
โอ้ย
ระดับดานนี้แล้วไอสัตว์
โอ้เฮียทำใช้ voice chat ไม่ได้กูตั้ง input device ผิด
ฮัลโหลพี่ชายครับ
มา
มันยังจอยอยู่เลยอะ
อ๋อมึงมาจอยนี้ดิ
นี่จอยจอยจอยเซิร์ฟก้า
แล้วการชื่ออะไรอะเฮ้ยผมเข้าแล้ว
Get down here
เฮ้ย ทำดีอยู่ทำดีอยู่คือหน้าตาแม่งโคตร signature ของดานนี้อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> แล้วมันมองหน้ากูตลอดเลยวะเนี่ยไม่นี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันทำดีว่ะแม่งตาแม่งมองด้วยมันมองที่ eye level กูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
Guy come on guy
เร็วผมอยากได้ เงินผมอยากได้เงิน
come on guy
ผมอยากได้เงินเร็วกายผมอยากได้เงิน
Motherfucker มึงกด E ครับไอ้สัส
กด E ครับไม่ตี
กูก็ไม่รู้ไงพี่ชาย กดพูดยังไงแต่เราไม่ต้องเนี่ย <laughs> Different team step on time to turn them เอ้ายังอ่านไม่จบเลยอะดาเนีย
ทำไรอะ
ให้เปลี่ยนเป็นทาวสีของตัวเองมา
ก็กลัว อะไรอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้เบสิก
ก็แค่เปลี่ยนสีทาวให้เป็นสีของตัวเองอ่ะ
ต้องทำให้หมดได้หมดเลยยังไง
ต้องทำให้ได้เยอะที่สุดมั้งกูว่านั่นไงคะแนนมันมีคะแนนอ่ะ
ไม่มี stamina ครับวิ่งรัว
อืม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  เสร็จผมแน่
โอ้เรียบร้อย
ๆเรียบร้อยโอ้โหระเบิดแบบ
ระเบิดเลยเหรอเมื่อกี้ไม่ได้มอง
<laughs> ระเบิดไปเลย
Well it's too
เป็นกูก็คันเลยเยี่ย
one on one โอ้เชด
ให้ทำไงไม่ได้อ่านเลย
ก็ มึงเคยดูซีรีส์ปะล่ะ
ไม่เคยครับ
มันจะมี
นั่นแหละ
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 มันจะมี
You're gone great
<laughs> มันจะมีกระจกอันนึงที่มันจะไม่
ไม่
พังกับอันนึงที่มันจะพัง
ซ้ายซ้ายปอมซ้าย
มันดู
เชื่อผม เชื่อผม
อืม
believe
ไม่มันดูแบบอันที่มัน ร้าวโอ้ย
you little fuck
<laughs> อุ้ย โอ้โหเละ
วิยู
เอ้าเฮ้ยมันมีระเบิดลูกใหม่เหรอ
เอาต่อเลยเหรอต่อเนื่องเลยเหรอ
อุ้ย
อ๋อโอเคแล้วไป
ตบอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะจริงๆมันต้องมีคนเยอะกว่านี้ไงนี่มันแค่
ใช่
อ้าว
สามคนนะ
ผมชนะเลยเหรอ เย้ฮ่าได้3 ล้านหมอฟัก
มันมีไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้ที่
โอ้ยเพลงตรงนี้แม่งของจริงแต่ละ
ไอ้
เฮ้ยเย็ดเคมันมีระบบ slide mechanic ด้วยเยี่ยอย่างเท่ เย็ด แม่งวิ่งกด C แล้วแม่งสไลด์แบบ epic ปะเนี่ยพี่ชาย มันมี collision ป่าวะ
มันไม่เห็น
อ๋อมันเออใช่มันตีได้ด้วย
ง่ายแค่นี้เลย
โอ้แม่ง bitch แล้วว่ะไอ้เหี้ยอย่างจี้แอดคิง อ๋อโอเคก็เหมือนระเบิดเพียงแต่อันนี้ไม่ต้องให้ ใครมีหมวกอ่ะ
อะไรอะ
อันนี้ต้อง มีหมวก ต้องมีหมวกให้ได้นานที่สุดเดี๋ยวถึงจะได้คะแนน
อิซามี่
ต้องตีต้องตีกล้าต้องตี
เฮ้ยเชี่ยมันก็เจ็บแล้ว GG my friend glad to be you
ยังครับ
ยังยัง อืม เวลไกโอ้โหเอาว่า
ท้าคออ่ะ leadership that's what you get bye bye my friend วืดกูวืด
เอาอะ
จิ๊บ
เรียบร้อย
Woo another 3 billion for me yeah รอดได้ไงวะไอสัตว์เอ้ย โอ้ย
It's one on one with me คาคาโรโต
เอากูแพ้เลยปะเนี่ย
ไม่ไม่มันตัดก่อนมา
โอ้มึงชนะเลย
ไม่
ไอ้เหี้ย bye bye รอดเหรอมึงรอดเหรอ What the fuck
ฮ่า
กูชนะอีกแล้ว
โดด โดดไม่ถึงน้ำ <laughs> ไอ้ยโดดไม่พ้นน้ำ
โดดไม่ถึงนะ
โอ้ยเฮ้ยผมเล่น
Another 3 billion for me
กลัวคนมันน้อยอ่ะอย่ารอคนอื่นมาดิ
อ่ะไปลอง
เฮ้ยกายมาฟังวิทยุตรงนี้ดิ
มีวิทยุเดี๋ยววะ
ใช้ได้เหรอวิทยุตรงนั้นอะ นายชอบฟังวิทยุเหรอ่ะ
โอ้ what a banger
อยากรู้ว่ามันเป็น proximity ไหม
มึงลองไปสุดขอบเลยดิ เอาลองพูดดิ เฮ้ย proximity ว่ะเฮ้ยเออมันลองในเกมเฮ้ยมีคนมามีคนมา
โอ้มีคนมาแล้ว
สวัสดีครับ
กูเปิด
เฮ้ยมาหมดเลย
กูชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเริ่มมา
สวัสดีครับ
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 ทำไมเสียงหล่อจังเลยครับ
พี่ชายเสียงหล่อกว่าผมอีกครับ
โอ้ย
อุ้ยปีเตอร์เดอะพาร์เกอร์เปล่าครับ
สุดยอดไปเลยครับ
แน่นอนครับ เอ้ย คุณครับ อย่าใช้ความรุนแรงในสถานที่แบบนี้นะครับ
มัสเตอร์เบดมีคนชื่อมัสเตอร์เบด
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะมันได้เว้ยไอสัตว์
เสื้อมันห่อเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะ viable ว่ะ11 คน
11 คนว่ะโอ้โห บอกตายเยอะแน่ด่านเนี้ย
อ๋อมันเยอะขึ้นว่ะปอม
หึ
ไอแพลตฟอร์มมันเยอะขึ้นว่ะ
ตามจำนวนคนแน่เลย
เออ เราทำไงอ่ะใครจะไป
สี
อุ้ยใครอ่ะแล้วมันทำไมมันอุ้ยอุ้ย
เขาจะดันกันอ่ะ ไม่มีใครไปแล้วครับ โอ้ยมึงลีลากันจัดเลย
พวกคุณเป็นแฝดผมหรือเปล่าครับ
เอ้ยมันเหลือนาทีครึ่ง
เฮ้ยพร้อมพร้อม10 วิกูค่อยไป
เราจะตายกันหมด
อะไร
อุ้ย
ไปดิเฮ้ย
ไปแล้วหนึ่ง
ก็ไปดิเฮ้ย
กูไม่เปิดก็ไม่มีใครไปฮะ
อืม
เฮ้ยตอบ
หัวทองนี่
เรียบร้อยไอ้ปอม
ไม่กระโดดอะ
ดูคนอื่นได้ไหมอ่ะ
มึงแตกแล้วเหรอกาย
แตกแล้ว เฮ้ยไม่ดูคนอื่นไม่ได้เลยว่ะ
โอ้โหเขาแตกกันหมดแล้วดูได้นี่ไงกูดูคนอื่นอยู่นะ
มันกดยังไงอ๋อกดโอเค
You press bro you press
โอ้ย
มึงมาดิ มึงโดนดิ
ไปดิเฮ้ย
ไอ้แม่งกำกับอยู่ข้างหลังวะนะ
อืม
ไม่ไปผักนะ
เออไม่ไปผักนะ มาเหมียวเรียบร้อย อ๋อมันรอนี่ไงมันรอพัดพัทูเนี่ย
ถ้ามันไม่ไปมันรอปัดคนอื่นอยู่ไงเฮีย
อ๋อเหรอ เฮ้ยผมเชียร์ปีเตอร์อ่ะผมเชียร์ปีเตอร์ไอ้สัส
มันรอปัดคนอื่นอยู่ชัวร์ๆกูมั่นใจนี่ไงอ้าวไอ้ควาย
อันทูเรียบร้อยปีเตอร์ชนะไอ้สัส จบ ตามปีเตอร์มา
จบละ
ปีเตอร์มันเงาวะ
เกมเดียวเท่านั้นเกมเดียวจริงๆชิบหายได้ขนาดเนี้ย
ปีเตอร์008ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันได้ตังค์เยอะขึ้นว่ะ
โทโดโรโกะโทโดโรกิโชโตะ
เฮ้ย โอ้ยด่านนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ ยกูไม่ชอบอันนี้ขี้เกียจวิ่งอ่ะ
เมื่อไหร่จะเจอไอ้ด่านคลาสสิกวะ
มันอาจจะไม่มีก็ได้นะ
เอออยากเล่นอ่ะกูว่ามันต้องมีเว้ยด่านนี้มีอ่ะ
หรือว่าเขาอาจจะทำให้มันแรสุดเพราะมันเป็นด่านคลาสสิกไง
มันต้องมีด่านไอ้อันนั้นป่ะไอ้คุกกี้อ่ะดาโกล่า
โอ้ยตีกูทำเฮ้ยอะไรล่ะโทโดโรกิไอ้สัส โทโดโรกิไอ้เหี้ย
เสียงใกล้มากกูเลยใส่ใกล้กูมาก
จึงกับไอ้มากกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะบนตีกู มันอยู่ตรงตีกูเลย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้ควาย
อยู่ที่ใครวะ
โอ้ยแม่งผลักกูไอ้เฮ้ยเหมียวเหมียว
มันใครอะมาสเบน
อยู่ที่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเสียงแต่แม่งอยู่ไหนวะ
อุ้ย
อุ้ยอย่าผลักดิครับ
มัน AFK อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันมีเลือดด้วยว่ะกูเพิ่งเห็นมันใครอ่ะ มันไงมาแล้วปิดซิโป้ปิดซิโป้
โอ้ย
มันใครอ่ะปีเตอร์กูยังอยู่วะปีเตอร์กูอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยกูอะไรแหละ
อยู่ด้วยคุย
โอ้ย no ทำไมมันอยู่ที่กูวันสุดท้ายอ่ะ โอ้ shit
Goodbye whoever is holding that shit
ชิบหายเรียบร้อยไม่ทันไอ้สัตว์
เงินมันโกงอ่ะแม่งเลยชนะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย นี่ไงโธ่
ตาดเลย
ทำอะไรอ่ะ
พอมันไอไฟเขียวอ่ะมึงเดินไปได้แต่พอมันไฟแดงมึงต้องหยุดเลยมึงห้ามขยับเลย
โอเค
เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
นั่นแหละ
เหลือกี่คนเหลือ3กล้าอุ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันได้ไงวะ กูหยุดแล้วนะ
เฮียเอาผมดูผิดคนนี่หว่า
ถ้าหลบหลังหินได้ป่าวะ
น่าจะได้ เอ้าเอาเหลือแค่แม่งแล้ว <laughs> เหลือพัด โอ้เอาว่า
มันค่อยๆเล่นอ่ะ
แม่งไม่กรีดี้ว่ะ
แม่งใส่หน้าใครเข้าไปในเด็กไว้
<laughs> ไม่ใช่หน้ามันเองเหรอ
ไม่อยากเห็นหน้ามันเอาหน้าใครวะ
มันเอาหน้ามันเองไม่ใช่เหรอด้านนี้อ่ะ
จะถึงแล้วโดดเขาเลย
โอ้โห เอาว่า11 ล้านในเฮีย เออหน้าแม่งจริงด้วย
เอาหัวเอาหัว
จบไปเฮีย
โอ้ ย
กูว่าตายหมดไอ้สัส
พี่ชายใจเย็น
โอ้ระเบิดตายห่าหมดไอ้เหี้ย
เอ้ากูไม่รอด กูรอด
กูไม่รอดครับ
ทำไมกูรอดอะ ระบบแรนดอมเหรอไอ้สัส
โอ้ปิดไฟ
โดมคืออะไรอ่ะ
อันนี้ในซีรีส์เลยปิดไฟแล้ว อ๋อโอเคไม่มีอะไร
คือให้ทำ อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะขึ้นที่สูงไว้ก่อน
ไม่รู้ที่สูงเหมือนกัน
ปีเตอร์ยังอยู่ไหมอ่ะ อุ้ยมีปืน
อ๋อฆ่ากันไงเหมือนในซีรีส์ไง
ปอมมึงได้อะไรมึงได้ปืนปะ
ไม่บอก
เฮ้ย <coughs> มาสเตอร์เบดมีปืน
อ้าว
แมวเหมียวมีปืน มันเห็นชื่อกันปะ
ไม่เห็นเลยมืดสัตว์ตอนนี้
ไม่เห็นเลยมันมืดเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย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 มีคนแทงกัน
กูว่าแม่ง make this shit into game แบบเกมจริงจังได้นะ
เชี่ยกระสุนหมดด้วยกูทำอะไรไม่ได้แล้ว
เพราะในซีรีส์มันค่อนข้างเข้มข้นนะแต่ก็คิดว่าเออมันเอามาดัดแปลงเป็นเกมได้ก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนทำ
ตรงนั้นใครอ่ะไอ้เชี่ยมันมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ who's that
กูนั่ง นิ่งๆกูนั่งนิ่งๆกูรอด
มึงอยู่ขอบปะ
ได้
เฮ้ยนี่มึงเหรอ
ไม่ใช่
นี่ใครอ่ะเอ้าปีเตอร์กูก็งง
สวัสดีครับ ตีนะพี่ชายไม่ตีเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ฟาดเลยกูก็ว่าใครวะ
อะไรวะ
ติ๊ก
ให้เอาอะไร
วิ่งไล่จับมั้ง
อะไร you attack
อ๋อคนหนึงเป็นตัวแดงคนหนึงเป็นตัวธรรมดา
ใช่วิ่งไล่จับเลย
ก็คือต้องไม่เป็นตัวแดงเอาง่าย
เรียบร้อย
No don't give me the stick
ๆอืม
มีคนหลบอยู่ข้างบนหลังกล้อง <laughs>
มึงบอกทำเหี้ยอะไร
แม่งเลย ไปไหนไปไหน จะไปไหน
นี่ไงแน่มึงเจอแล้วเนี่ย
เอ้า พัดต้องไปแล้วพัดต้องไปแล้วพัด
ฮัลโหล
พี่เหมียว พี่เหมียวจะทำผม
โอ้ย FineByMeh
อุ้ย พัดสวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นมา
มึงผิวเหรอ มึงผิวเหรอปี มึงผิวเหรอปีเตอร์
เฮ้ย พัดเลิกตามกูยัง
พี่ชายพี่ชาย
ไอ้พัดพัด
ผมขอโทษ พี่ชาย
ไอ้เหี้ยพัด ปีเตอร์มาดิ
เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียว
ปีเตอร์ โอ้โห
ไอ้ยักษ์มาโท
ไม่ต้องผมเลือก
ไอ้เอ้าห้องเดิมเลยเหรอบอมแดก
บอมแท็ก
เฮ้ยผมชอบปีเตอร์มากเลยอะ ปีเตอร์อยู่ไหนอะ ยังไงปีเตอร์ อยู่ที่ใครอะเฮ้ยปอมปอมวิ่งวิ่ง เรียบร้อย
ดีพี่ชาย
ไอ้แม่งพูดอยู่วะ
ไอเหมียวเหมียวกับปีเตอร์โอ้ปีเตอร์ว่าผม
ไม่รู้
เดี๋ยวจะอัพ ไอ้ปอม
มาดิก็มา
เรียบร้อย ปอมวิ่ง solid solid มาปอม solid อื้อหือ มึงห้ามขึ้น
เมียวเมียวเมียว
มึงห้ามขึ้นบันไดเลยเว้ย โอ้โห
เนี่ยไม่ขึ้นบันไดก็โดนอยู่ดี
เอาละมึง
พี่มันอยู่ข้างบนนะ
โหศึกนี้จะอีกนานไหมนะ
10 วิ10 วิ อุ้ยชิบหายแล้วธนโชติมืด
โอ้ยได้อยู่ธนโชติโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยากอ่ะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ
Masturbate to แมวเหมียว
แมวเหมียวแมวเหมียวมา มันต้องทำอะไรวะเนี่ยก็คือวิ่งไล่กันเฉย
อืม
ๆเอ้ยเอาว่ะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยมันทำ shadow นะเว้ย ไม่มีเงาด้วย แต่ไฟมาจากไหนวะไอ้เหี้ยไม่มีไฟ เรียบร้อยโอ้โห stealth ว่ะ งอโอ้โหแม่งจุก เช็ดโอ้ จูกก็ไม่รอด
Masturbate เลย โอ้ย <coughs> ผมจะไปเล่น RimWorld แล้ว
<laughs>
เลิกเลิก
โอเค สวัสดีครับ
เดินขึ้นมา
มึงผิวเหรอ มึงผิวเหรอปี มึงผิวเหรอปีเตอร์
เฮ้ย ฟันแล้วก็ตามกูยัง
พี่ชายพี่ชาย
ไอ้ฟัน
ผมขอโทษ พี่ชาย
ไอ้เหี้ยฟัน ปีเตอร์มาดิ
เมียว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 
ปีเตอร์ โอ้โห
เมียวมาโท
มันต้องผมเลือก